มาต่อที่เรื่องต่อไปนี้น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วฮะเป็นพ่อเฒ่าชาวชุมพรเขากลัวว่าคนจะไปขโมยวัว
อืม
เพราะว่ามีเสียงสุนัขเห่ามาหลายคืน
ค่ะ
แล้วมีอยู่คืนหนึ่งคุณผู้ชมเขาไปเห็นคนด้อมด้อมมองมองใกล้บ้านคว้าปืนยิงเสียชีวิตเลยครับ ตำรวจภูธรทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรพร้อมหน่วยกู้ภัยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบเหตุหลังรับแจ้งมีคนถูกยิงเสียชีวิตที่อยู่ที่หมู่แปดนะฮะตำบลตะโกครับเหตุเกิดบนถนนลูกรังในหมู่บ้าน เขาเหรงซอยสองไปพบศพนายสุชีพสุจินดาอายุหกสิบแปดปี เขาเสียชีวิตด้วยการถูกลูกซองยาวยิงเข้าที่ราวนมซ้ายเป็นรูพรุนกระสุนทะลุออกมาข้างหลังเสียชีวิตในพงหญ้าข้างทางครับ บริเวณเอวเนี่ยมีถุงตาข่ายสำหรับใส่กบและปลามัดอยู่ด้วยนะครับในที่เกิดเหตุก็ยังพบฉมวกแล้วก็ไฟฉายตกอยู่ข้างๆศพ ห่างไปประมาณเกือบห้าเมตรพบวัวจำนวน เจ็ดถึงแปด ตัวถูกล่ามอยู่ใกล้ๆกันในสวนผลไม้ครับ เจ้าหน้าที่ก็นำศพผู้เสียชีวิตนั้นไปส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลทุ่งตะโกต่อไป ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือในสวนรัตนะอายุ เจ็ดสิบหก ปีครับก็หลังก่อเหตุก็มอบตัวเลยครับกับตำรวจสภ.ทุ่งตะโกพร้อมให้การว่าเขาเนี่ยแหละเป็นคนยิงผู้ตาย โดยก่อนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยเห่า แล้วก็กลัวว่าคนจะไปขโมยก็เลยไปคว้าปืนออกมาดูและเห็นผู้ตายเดินด้อมๆมองๆอยู่แล้วก็ไปมองไปทางวัวของตัวเองคิดว่าเป็นคนร้ายจะไปขโมยวัวจึงใช้ลูกซองยิงเข้าไปหนึ่งนัดสุดท้ายเนี่ยไปโดนผู้ตายล้มลงแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้ไปตรวจค้นที่บ้านของในสวนพบปืนลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุพร้อมเครื่องกระสุนจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับพร้อมตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับก็คนก่อเหตุก็ชรามากแล้วแล้วก็แก่มากแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็เกิดจากความเข้าใจผิดกลัวคนจะไปขโมยวัวของเขานะฮะ
ค่ะ ไม่เจรจาไม่สอบถามเลยนะ
นั่นสิครับยิงเลยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ